สวัสดีจ้าเมนูวันนี้ข้าวคลุกกะปิ ขั้นแรกเราก็จะทำหมูหวานก่อน เจียวกระเทียมไป เจียวกระเทียมไปแล้วก็มีหมู ตอนนี้แพทใช้หมูไม่มีมันนะ หมูไม่ติดมันหมูล้วน ปกติใช้หมูสามชั้นใช่ไหมแต่คนที่นี่เขาไม่กินมัน เราก็ไม่ใส่มันเป็นหมูเนื้อหมูล้วน เจียวกระเทียมกับน้ำมัน เครื่องปรุงง่ายๆก็สามสหาย ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสภูเขาทองคนอร์น้ำตาล จบ หมูหวานแพทง่ายๆ อ่ะกระเทียมหอม <laughs> กระเทียมหอม กระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป แล้วเราก็จะปรุงรสต่างๆ ใส่หมู ผัดหมู แล้วก็ใส่คนอลงไปนะจ๊ะ คนอคนอ น้ำตาลขาดไม่ได้น้ำตาลทรายหมูหวานก็ต้องใส่น้ำตาลทรายเยอะๆต้อง อย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่หวาน ภูเขาทองใส่ไปโลด แล้วก็ซีอิ๊วขาวก็ใส่ไปโลด กลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเปิดไอ้นี่นะ ซีอิ๊วดำใส่ไปเลย จะได้ดำดำหมูหวานมันจะดำดำใช่ไหม อันนี้เราก็จะเคี่ยวให้มันเหนียว เคี่ยวไป แค่นี้แหละเสร็จแล้วก็ชิมเอาเอารสไหนก็ ชิมเอา ชิมตามใจเรา เปรี้ยวหวานมันเค็ม เปรี้ยวหวานมันเค็มก็แล้วแต่เราเพราะเรากินของเราเอง แล้วก็จะเคี่ยวให้ มันงวดให้มันเหนียวเหนียวอ่ะ แล้วก็ชิมรสเอาเนี่ยหมูหวานแพทก็เตรียมใส่กับข้าวคลุกกะปิ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียวมันจะหนืดมันจะ เข้าเนื้อกันอะหมูกับน้ำดำๆเนี่ยน้ำซอสดำๆเนี่ยเข้าเนื้อกันเป็นอันเสร็จแล้วก็ชิม ตามรสชาติได้อันนี้เราก็จะทอดไข่ทอดกุนเชียง รายการต่อไป เรามาทำ เรามาคั่วกะปิก่อน ถ้าใช้กะปิยี่ห้อนี้นะ กะปิตาไก่คู่เนี่ยอร่อย แล้วก็จะน้ำมันกับกระเทียม แล้วก็จะเจียวกระเทียมกับน้ำมันให้มันหอมก่อน แล้วเราก็จะใส่กะปิลงไปคั่วให้สุก แล้วก็ค่อยเอาไปขยำกับข้าว เราต้องคั่วกะปิให้สุกก่อน ถึงจะไปขยำกับข้าว พอขยำกับข้าวเสร็จแล้วก็เอามาผัดอีกรอบหนึ่ง คือสูตรของแพทนี่ แพทจะไม่ขยำ แพทจะไม่ จะไม่ผัดกะปิแล้วก็ใส่ข้าวไปเลย แพทจะผัดกะปิแยกไว้ แล้วค่อยกลับไปคลุกกับข้าว แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็มาผัดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อน น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว กะปิยี่ห้อนี้อร่อยนะ เหมือนเมืองไทยเลย ไม่เค็ม อร่อยมาก ไม่มี ไม่เค็มอ่ะ กะปิยี่ห้ออื่นนะ อาจจะเค็ม แต่ยี่ห้อนี้กิน อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยมากอ่ะ ลอง ลอง ลองชิมดูแล้วกัน มันไม่เค็มอ่ะ เดี๋ยวแพทจะคั่วกะปิให้มันสุกก่อน แล้วเราค่อยเอาไปขยำ ไปคลุกกับข้าว พอคลุกกับข้าวเสร็จแล้วก็มาผัดข้าวอีกทีหนึ่ง อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ว่ามันอร่อยกว่ากัน คั่วกะปิให้หอมให้สุก เปิดอันนี้แรงนิดนึง เพราะว่ากะปิมันเหม็น กลิ่นมันจะคุบบ้าน ใส่กะปิลงไป กลิ่นกระเทียมก็ออกแล้ว หอม หอมกระเทียม ตอนนี้เราก็จะคั่วกะปิให้สุก คั่วกะปิกับน้ำมันให้สุก ได้ยินกันไหม คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุกอะ ปิเราก็เริ่มจะได้ที่แล้ว คั่วมาสักพักหนึ่งก็หอมแล้วเห็นไหม กลิ่นหอมยั่วยวนใจ แต่คงจะเหม็นครับบ้านครับช่อง <laughs> คนไม่กินก็ว่าเหม็นนะนะ คนไม่กินกะปิก็ว่าเหม็น แพทน่าจะพอแล้ว ปิดไฟ ปีแพทก็เริ่มหอมแล้วสุก อันนี้แพทจะทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราก็ค่อยเอามาขยำกับข้าว แล้วก็มาผัดอีกรอบหนึ่ง เราผัดกะปิเสร็จแล้วนะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้ว เสร็จแล้วเราก็ มีข้าว ข้าวนี้เป็นข้าว เป็นข้าวอะไรอ่ะ เป็นข้าวเย็นนะยิ่งดี นี่แพทนึ่งข้าวเหนียวไว้ แพทข้าวอ่ะเป็นข้าวเย็นยิ่งจะดีนะ แต่ถ้าหุงใหม่ก็ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยตวงหน่อย เราก็ได้ข้าวมาแล้ว เราก็จะตวง อันนี้ข้าวขาว จะกินกี่คนนะ กะให้พอดีเนาะ เวลาหุงข้าวมันเหลือแล้วเราจะไม่ต้องเสียดาย กินคนเดียวก็ถ้วยเดียว เราก็ใส่ไปอย่างนี้ข้าว ตวงไปอย่างนี้ข้าว ใส่ลงไปในกระทะ ที่จะผัด แพทขอเวลาตวงข้าวแป๊บ เราก็ได้ข้าวลงในกระทะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่ เราจะมาใส่ กะปิที่คั่วไว้นะ นี่แพทคั่ว อันนี้ของเก่าแพทมีเหลือ แพทใส่ของเก่าไปก่อน เสร็จของเก่าแช่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ ที่ทำไว้คราวนู้นมันยังเหลืออยู่ กลัวไม่พอก็เลยทอดทอดกะปิใหม่ ใส่ไป เดี๋ยวจะมีคำถามว่าทำไมคั่วแล้วไม่ไม่ผัดข้าวลงไปในกระทะเลย มาคลุกทำไมเสียเวลา ที่แพทเอามาคลุกทีหลังเพราะอะไรรู้ป่ะ แพท ยังไม่ยังไม่มือโปรขนาดจะกะความเค็มถูก เพราะถ้าเราใส่กะปิลงไปแต่ข้าวลงไป เราไม่รู้ว่ามันจะเค็มมากเค็มน้อยขนาดไหน ถ้าแพทใส่ลงไปอย่างเงี้ยแพทจะชิมได้ ถ้ามันน้อย ถ้ามันไม่เค็มเราก็เติมไปอีก ถ้ามันอ่อน ถ้ามันเค็มไป มันมันสามารถมันสามารถอะไรนะ มันสามารถปรับ รสชาติได้ไง ถ้าเราผัดกะปิเสร็จแล้วเราก็ เอาข้าวใส่ลงไปเลยอ่ะ แพทกลัวมันจะเค็มเกิน เราก็ค่อยเติมข้าวเติมข้าวอันนี้มันก็จะเยอะใหญ่อย่างเงี้ยเรากะได้เนี่ย นี่เรากะระดับความเค็มได้ เราก็ค่อยใส่ทีละน้อย อย่าเพิ่งใส่เยอะกะปิ ใส่แล้วก็ชิม ใส่แล้วก็ชิม มันจะก็ได้พอดี แต่นี่แพททำ แพททำแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็ได้ได้ได้แบบข้าวมันก็จะได้เนื้อเนียนด้วย เวลามือคลุกอ่ะ มันจะเข้าถึงกันไง แพทชอบทำอย่างนี้มากกว่านะ ถ้าคนเขาถนัดเขาก็ผัดไปเลยก็ได้ แพทก็ไม่ว่าอะไร ตามสบายเลย <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่คนถนัด แล้วแต่คนชอบดีกว่า ทำกับข้าวนะ แล้วแต่คนถนัด ฉันถนัดอย่างนี้ เธอถนัดอย่างนั้นก็ อันนี้แพทถนัดแบบนี้นะ แพทถนัดแบบคลุกมากกว่าแบบ เอาลงไปผัดเลย แพทคลุกเสร็จแล้วแพทถึงจะผัด แล้วกะปิที่เราเหลือเนี่ยนะ เราก็ก็เก็บแช่แข็งไว้ได้ ถ้ามันไม่พอเราก็เติมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เก็บแช่แข็งไว้ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสีย เอามาขยำข้าวกินก็อร่อย พอแพทผัดสุกแล้ว แพทก็จะแช่แข็งไว้ เนี่ยเราก็ขยำข้าวให้มันเข้าเนื้อดีด้วย ข้าวมันจะได้แตกตัวดี ข้าวมันกะปิมันก็ คลุกกัน เข้าถึงรสเข้าถึงชาติดีกว่า แพทว่าคิดว่างั้นนะ แพททำแบบนี้ เดี๋ยวแพทขอเวลาขยำแป๊บ ขยำกะปิเนื้อเนียนแล้วเห็นไหม เข้ากันทุกซอกทุกมุมแล้วเราก็ผัดเลย เปิดไฟผัด ผัด ให้ข้าวมัน อันนี้ข้าวเป็นข้าวเย็นนะ แพทจะผัดผัดจนข้าวมันนิ่ม แพทใช้ข้าวเย็นมันก็เลยเป็นเม็ดๆเห็นไหม เม็ดไข่เม็ดมัน ถ้าเป็นข้าวร้อนข้าวอะไรมันก็จะเละนะ ใช้ข้าวเย็นน่ะดีที่สุด เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ใช้ตะหลิวสองอัน เพราะอะไรรู้ป่ะ ข้าวจะได้ไม่เละ แล้วแพทก็จะชิมดูนะว่ามัน แพทว่ามันจะจืดไปสักหน่อย แพทจะเติมกะปิลงไป เติมกะปิแล้วก็ผัด ผัดจนข้าวมันนิ่มอ่ะ ใช้ข้าวเย็นน่ะดีที่สุด ข้าวจะได้ไม่เละ ข้าวหุงไว้ค้างคืนอ่ะ หุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เอาออกมามันจะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันดิ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากลิ่นกะปิ เริ่มขึ้นละ หอม ข้าวก็เริ่มนิ่มตัวลง perfect ละ แพทชอบทำวิธีนี้แหละ แพทไม่ชอบ แพทไม่ชอบเอาข้าว แพทไม่ชอบเอาข้าวไปผัดเลยหรอก ชอบมาคลุกก่อน มาขยำขยำให้มันเข้าเนื้อให้มัน แล้วค่อยมาผัด แพทว่ามันง่ายดี สะดวกสบาย ขยำก่อนแล้วค่อยผัดทีหลัง ถ้าเพื่อนๆสะดวก แบบไหนก็จะผัดลงไปเลยก็ได้นะ แพทว่าทำแบบนี้มันอร่อยกว่ากันอ่ะ ถนัดใครถนัดมันเนาะทำกับข้าวเลยนะ ไม่มีสูตรตายตัวนะกับข้าวน่ะ ร้อยคนร้อยสูตร ขอให้สุดจบจุดจบออกมาอร่อยก็ใช้ได้ ผลสุดท้ายก็คืออร่อยโอเคจบ จะสูตรไหนสูตรไหนออกมาอร่อยก็ใช้ได้แล้ว ข้าวหก ข้าวแพทเริ่มนิ่มแล้ว เริ่มเข้าเนื้อกลิ่นกะปิก็เริ่มออกมาหน่อยละ ใกล้จะใช้ได้แล้วแหละ กลิ่นเตะจมูกทันทีทันใด เรียบร้อยข้าวผัดกะปิ แล้วเราก็ไปเสิร์ฟกัน เครื่องเราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน เครื่องเคียงเราก็มีแล้วหมูหวานเราทำไว้แล้วเห็นไหม ถั่วหอมแดง แตงกวา มะม่วง เปรี้ยว กุนเชียง ไข่เจียว ไข่หั่นฝอย กุ้งทอด พริกขี้หนู แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ข้าวก็เสร็จร้อนๆตักเสิร์ฟ ใครอยากกินผักกินน้อย กินผักน้อยมากก็ หยิบเอาตามใจชอบ ก็ตักข้าวมาใส่แล้วก็ตักตักนี่ราด แล้วก็กิน โอ้ อร่อยยัมมี่ เสร็จแล้วเมนูข้าวคลุกกะปิแพท โอเคเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย